สวัสดีค่ะ ประสบการณ์เรื่องมนต์ดำคุณไสยนะคะ ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้อง คลื่นไส้เวียนหัวอาเจียนนะคะ อันนี้เป็นโรคปกติหรือผิดปกติ ก็สังเกตอาการดูนะคะว่าเราทานยาที่หมอสั่งแล้วหายไหม ถ้าไม่หาย แล้วเป็นเวลาไหน เป็นในวันไหน เป็นซ้ำๆเวลาเดิมไหม หรือว่าเราแพ้อาหาร เรากินอาหารอะไรไป แล้วทำให้เราเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน หรือว่าท้องอืดไหม เราอาจจะกินผลไม้แล้วท้องอืด หรือว่าอยู่ๆก็เป็นขึ้นมา หรือว่าเป็นในวันโกนวันพระวันอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าเวลาเย็นเวลาจะเป็นตรงเวลาไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นตรงเวลาแล้วเราไม่ได้กินอะไรผิดสำแดงเนี่ย ให้ให้ตั้งเป้าไปที่อาจจะโดนมนต์ดำคุณไสยนะคะสำหรับคนที่โดนนะคะ คนที่ไม่โดนก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ ก็กราบขออโหสิกรรมครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับใครก็ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากวิบากกรรมมนต์ดำด้วยนะคะ ก็คือมีอยู่ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้ ยังไม่ได้เดินทางรักษาตัวด้วยด้วยไสยศาสตร์แบบโบราณนะคะ ไม่ได้เดินทางรักษาตรงนั้นยัง ยังไปหาหมอท่านหนึ่งนะคะ ทางทางทางใต้อยู่ แล้วก็ท่านก็บอกให้กลับมาทำเองไม่มีอะไร หนูก็กลับมา เหมารถไปตั้งพันกว่าบาทเนาะ กลับมาก็มาโดนหนักเลย ท้องอืด อยู่ๆก็ท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือน ลองนึกสิคะว่าเติมลมใส่ลูกโป่งลูกใหญ่ๆอ่ะ แล้วท้องจะอืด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 ขึ้นนะคะ อันนี้ประสบการณ์จริง แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วใส่เสื้อที่เป็นผ่าอกอ่ะ ติดกระดุม เชื่อไหมคะ กระดุมแทบปริอ่ะ อยู่ๆท้องก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วปวดแล้วก็ลงไปนอนดิ้นนะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้แฝนพระยังไม่ได้แฝนของกันอะไร แล้วก็ยังไม่มีน้ำมันพระยังไม่มีน้ำมนต์อะไรนะคะ หรือว่ามีน้ำมนต์บ้างแล้วก็ไม่แน่ใจ หลายปีก่อนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าโดนของอยู่ๆก็ผิดปกติ ท้องบวมบวมบวมขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเสื้อตึงอ่ะ นอนกลิ้งอยู่หน้าบ้านน่ะ สภาพแบบงงมากท้องแทบแตก พอตอนหลังก็เลยมาศึกษาเรื่องมนต์ดำ ก็เลยรู้ว่าเขาเสกพวกเป็นหนังควายเข้าท้อง แล้วก็ให้หนังควายไปขยายในท้อง ก็เดินทางรักษาตลอดเลยนะคะ ช่วงหลัง ช่วงนี้ก็ยังโดนอยู่ เขาก็พยายามจะเสกของเข้าท้องอยู่นะคะ ท้องก็จะใหญ่จะอืดขึ้น ทีนี้คนที่เป็นตรงนี้ก็สังเกตนะคะ วันเวลาที่เราเป็นนะคะ อาจจะมีเวียนหัว เขาจะทำให้มึนหัวเมาเวียนหัว ให้เรามึนงง ให้เราเหมือนคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็ ท้องจะ อืดแล้วก็ท้องขึ้นตลอด เขาก็จะส่งของเข้าท้องเรามานะ ท้องเราก็จะแข็ง แข็งแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีบางครั้งก็คลื่นไส้ นะคะ ก็ใช้อิติปิโสถอยหลัง ถ้าใครท่องได้ ถ้าท่องไม่ได้ก็ยะถาพุทโมนะ มาจากนะโมพุทธายะ แล้วก็ถอยกลับยะถาพุทโมนะ หรืออิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิมันเทวคามมิหัง หรือนะโมโพธิสัตโต คาถาอะไรที่เราคิดว่าเราถนัดแล้วใช่ พยายามหามาท่องนะคะ แฝนพระกัน แฝนเบี้ยแก้ แล้วก็เอานิ้วโป้งอะค่ะ เอามือจับตรงเอว แต่หันหันนิ้วโป้งเข้าหน้าท้องนะคะ ทั้งสองมือซ้ายขวานะคะ เหยียดขาออกไปหน้าประตูนะคะ แล้วก็กด แล้วก็ท่องยะถาพุทโมนะ ยะถาพุทโมนะ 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 คือนะโมพุทธายะเราถอยกลับนะคะ ยะถาพุทโมนะ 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 หรือจะท่องบทไหนที่เราถนัดนะคะ อธิษฐานจิตถึงพระพุทธเจ้า ส่งของออกจากร่างกายออกไปทีนะ ของไม่ดีไม่เอามาทางไหนไปทางนั้น ก็ทำอย่างเงี้ยทำบ่อยๆนะคะ แล้วของก็จะตีกลับไปนะคะ ก็จะหลุดออกจากเรา แต่ว่าถามว่าหายเลยไหม ยังไม่หาย จนกว่าเราจะหมดกรรมนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเขาไว้ในอดีตชาติ เขาคงไม่ทำเราในชาตินี้ คลิปนี้เป็นวิทยาทานสำหรับคนที่มีท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ผิดปกติในวันพระวันโกนหรือช่วงเที่ยงคืน หรือช่วงสองทุ่ม หรือสี่โมงเย็นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าครูบาอาจารย์สายดำท่านจะนั่งสวดวันไหนเวลาไหน ก็ถ้าเขามีเวลาเยอะเขาก็ทำทั้งวันอยู่แล้วนะคะ เราก็ชดใช้เข้าไปนะคะ เหมือนเราเป็นหนี้ สมมุติว่าเราเป็นหนี้อยู่สี่หมื่นนะคะ เอาเบาๆเราใช้ไปแล้วสองหมื่น อีกสองหมื่นเขาไม่อโหสิ เราก็ต้องใช้อะค่ะ เขาก็ตามทวงเราอยู่เหมือนกันนะคะ หนี้ก็เหมือนกัน ก็ประมาณนะเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ เหมือนว่าเรามีภารกิจมาจากเบื้องบนแล้ว เราทำไปแล้วสองอย่าง เราเหลืออีกสองอย่าง เราต้องทำต่อไหม เราปฏิเสธได้ไหม เราไม่ทำได้ไหม เรา เราเบี่ยงได้ไหม ก็อยากเบี่ยง แต่ถ้ามันเป็น มันเป็นประโยชน์ส่วนรวมของโลกใบนี้ ก็ต้องเสียสละ ต้องทำต่อ แต่ถ้า มันไม่เป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้แล้ว เราไม่ทำก็น่าจะได้เนาะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ เหมือนเราเป็นหนี้ เจ้าหนี้ก็ทวงเรา ยกเว้นว่าเจ้าหนี้เขารวยล้นฟ้าแล้วเขาอโหสิให้เขาไม่เอาแล้วอีกสองหมื่น เปรียบเทียบนะคะ อ่า อาจจะเป็นเศษเงินของท่านเศรษฐี แต่ว่าสำหรับคนจนก็จะดูจะมีค่า หนูก็เปรียบเทียบไปประมาณนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยจากมนต์ดำคุณไสย หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ น้ำมนต์กินไว้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งอะค่ะ เอามือจับเอวแต่หันนิ้วโป้งเข้ามาทางด้านใน ทางทางใกล้ๆสะดือหน้าท้องสองข้างเลยนะคะ สองมือซ้ายขวา แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ท่องคาถาอธิษฐานถึงพระพุทธพระคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็ หลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงปู่สุขหลวงปู่ที่เราคิดว่าเรานับถือท่านองค์นั้นหลวงพ่อปานหลวงพ่อเปิ่นก็ได้นะคะ ก็อธิษฐานแล้วก็ถอยของออกยะถาพุทโมนะเลยค่ะท่อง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 ไปเราก็จะมีการดิ้นที่หน้าท้องนะจับเนี่ยเราจะมีการเต้น หน้าท้องเนี่ยจะดิ้นดึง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 แบบหนีหนีแล้วท้องก็จะยุบลงบางครั้งถ้ามีลมเยอะลมก็จะออกมาผายลมออกมาเยอะนะคะ นะคะแล้วก็จะมีหลายๆอย่าง เอาเท่านี้ก่อนวันนี้โชคดีมีความสุขปลอดภัยมีเงินใช้ ปลอดภัยจากโควิดปลอดภัยจากมนต์ดำคุณไสยกตัญญูรู้คุณของแผ่นดินกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดานะคะเป็นเกราะคุ้มกันรักษาศีลครบห้าข้อก็ปกป้องคุ้มครองเราตลอดชีวิตและครอบครัวเราตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ